โอ้ได้ครับได้ได้ได้ ครับโอ้ โอ้ครับ ครับสวัสดีครับผมเจอกับผม M น้อยหมวกแดงอีกแล้วครับผม วันนี้ก็บรรยากาศยามแลงนะครับผมวันนี้ก็ อ่าผมจะพาไปปักเบ็ดนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอไปชมกันนะครับก่อนชมคลิปนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็ อ่าเป็นกำลังใจเอ็มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามให้น้องเอ็มด้วยนะครับผม โอเคครับไม่รอช้าเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับผมนี่ครับบรรยากาศครับกับน้องจ่อยเหมือนเดิมครับผม หากินอยู่แถวบ้านนี่แหละครับผม เดี๋ยววันนี้นะครับมีถึงไส้เดือนแล้วก็ อะไรนะน้องจ่อย ตับไก่นะครับผม ครับ วันนี้ก็ปักไม่เยอะนะครับ ประมาณสิบกว่าหลังนะครับผม โอเคไม่รอช้าเดี๋ยวเราลงมือใส่เหยื่อแล้วปักกันเลยนะครับยุงจะเยอะนี่นะครับเริ่มปักกันไว้นะครับผม
Wow.
โอเคเพื่อการไม่รอช้าเดี๋ยวเรา
Okay.
ตามไปนู่นเลยครับผมเริ่มปักไว้แล้ว ลำบากน่าดูเลย หนาว น้ำ น้ำติดไฟ มีน้ำ เนี่ยเริ่มใส่แล้วครับ เพื่อนดูบรรยากาศครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเดี๋ยวตอนค่ำๆจะมาเลาะอีกรอบนะครับผม ปักอย่างเดียว ปักไว้ โอเคครับ นะครับ เหยื่อของเรา เป็นตับไก่ นะครับตอนนี้ค่ำแล้วเดี๋ยวเราไปดูลอกกันอีกรอบนะครับตอนนี้อยู่ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปลอกก็ดูอีกรอบนะครับผมไปกันเลยนะครับ ตอนนี้เหยื่อหมดแล้วครับ ลากไปนะครับ เดี๋ยวใส่เหยื่อใหม่ไม่เหมือนเดิมนะครับผม โอเคไปต่อที่กบนะครับกบกบ กบ กบได้ไหมได้ไหมดู ดูไหม อ่ามันโชว์ครับดูครับดู ดูครับพี่น้อง ดูครับกบโอ้โหตัวใหญ่ครับดูครับพี่น้อง
Wow.
ซะ
Okay.
แน่นอนครับผมเห็นไหม หืมแรมกับสวัสดียามเช้าครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับ มันก็ไม่เช้าแล้วตอนนี้มันก็ แปดโมงกว่าแล้วครับอาทิตย์ขึ้นแล้วผม เมื่อวานดึกไปหน่อยโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันนะว่ามีตัวไหมครับจะมาไหมเนาะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม มาบนเนาะครับผมพี่น้อง มาบอ เอาไม่มีตัวเปครับผมครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ จะได้ตัวไหมครับผมครับเห็นไหม เห็นไหมครับเดี๋ยวเราดูนะครับผมจะได้ไหมวันนี้ จะได้บ่เนาะหมานบ่เนาะครับพี่น้อง เอ้ย โอ้โหหมานอยู่ครับพี่น้อง โอ้โห ดูสิครับ
Okay.
มาอยู่เนาะเอ้ย นี่ เดี๋ยวดีก่อน นี่ครับ พอได้หมาอยู่นะครับผมเราจะมาดู หลังที่สามครับ จะมีบ่ครับหมานบ่เนาะ ขอเด้อครับพี่น้องเด้อ โอ้ได้ครับได้ได้
Okay.
ครับโอ้ย โอ้ครับ เบ็ดอ่ะ โอ้ปลาสลิดนะครับผม อือหือหมานอยู่นะครับพี่น้อง
Okay.
โอเคนี่นะครับผมถือว่าพอรับประทานอยู่ครับเมื่อวานก็ได้กบหนึ่งตัวนะครับผม ก็กับปลาลิมอีกสักสองตัวนะครับ วันนี้ก็พอได้อยู่ครับปลาดุก อ๋อนะครับ อยากกินก็ไม่ไกลบ้านครับอยู่แค่นี้เองนะครับผม เนี่ย บรรยากาศนะครับตอนนี้ เนี่ยบ้านก็อยู่แถวนี้เองโอเคครับผม พอได้กินอยู่นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ พาตลอนเก็บกินเท่านี้ครับเนี่ยอยู่ใกล้บ้านครับไม่ใช่ไกลนะผม แค่ เลาะไปหลังบ้านนี่ได้ครับผม เนี่ยกินครับอยู่ใกล้บ้านเนี่ย ครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้เราจบเพียงเท่านี้นะครับ แนวหากินแบบใกล้บ้านนะครับผม อยู่กินยังไงนะครับให้อยู่สบายใจนะครับขึ้นอยู่ที่เราอยู่นะครับผม ความอร่อยก็อยู่ที่เราลงมือทำนะครับ ความสำเร็จอยู่ที่เราลงมือสร้างนะครับผม โอเคนะครับอย่าได้แค่คิดครับ ถ้าแค่คิดเนี่ยไม่ลงมือทำนะครับความสำเร็จก็จะไม่เกิดขึ้นนะครับผม คนเราอะครับสิ่งที่เราต้องความสำเร็จเนี่ยจะไปถึงเนี่ยหนึ่งเราต้องมี ความตั้งใจครับสอง แน่วแน่ที่จะทำให้ถึงสามไม่สนคำพูดของใครใครจะว่าอะไรเรื่องของเขา เพราะเราไม่ได้มาขอเขากินครับตัวของเราต่างหากที่เราทำให้ตัวเองมีความสุขแค่นี้ก็พอครับผมโอเคครับสวัสดีครับผมเจอกันที่หน้านะครับผมบ๊ายบาย